ทะเลทะโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Last Stand วันนี้ Discord map นี้นะฮะเขาประกาศว่าตอนนี้มีอีเวนต์คูณสอง reroll ที่ drop จาก challenge นะฮะ ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยจะสิ้นสุดสุดสัปดาห์นี้ ฉะนั้นรีบหานะฮะ และใช่ครับเพื่อเป็นการไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้ ผมจะมาสอนคนดูฟาร์ม reroll แบบ AFK นะฮะ ต้องเล่นในด่าน Desert Village เท่านั้นนะฮะ และวิธีนี้สามารถ adapt ไปใช้กับมือถือก็ได้ บนคอมก็ได้ ได้หมดนะฮะ ถ้าการฟาร์มเองมันเหนื่อยมาใช้บริการร้านเราได้นะ ร้าน ezcry Store มีบริการรับฟาร์มสุดแจ่มและยังจำหน่าย ไอ ดี สุดคุ้มอีกด้วย ใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมจะแนะนำตัวละครที่เหมาะสำหรับการฟาร์มที่ผมจะสอนก่อนนะ ซึ่งตัวอื่นก็ได้นะฮะ แต่นี้ผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะ ตัวแรกนะครับที่แนะนำแบบโคตรๆนั่นก็คือโบแบ็กนะฮะ เป็นตัวละครระดับ exotic ที่ได้จากโค้ดตอนนี้หาไม่ได้แล้ว แต่ถ้าใครมีตัวนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น buff อะไรเนี่ยดี ตัวนี้คือดีมากๆในการฟาร์ม ส่วนตัวต่อไปครับก็จะเป็นตัวนี้ J-Not ครับทุกคน J-Not เป็นตัวละครที่สุ่มได้จากตู้แบนเนอร์ทั่วไป เป็นตัวระดับ mythic สามารถตีตัวบินได้ แล้วก็เป็นตัวที่ damage ใช้ได้นะ ส่วนตัวต่อไปนะฮะ เผื่อเอา J-Not ไปแล้วมันไม่ไหว เผื่อเอาโบแบ็กไปตัวเดียวแล้วมันจะไม่ไหว เอายามิไปด้วยนะครับ หรือว่าตัวอื่นก็ได้ที่มันดีพอๆกับยามิก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยามิเนี่ยเป็นตัวที่หาได้จากแบนเนอร์จากตู้สุ่มทั่วไปเลย เป็นตัวละครระดับ mythic นะฮะ เป็นตัวที่ไม่ได้ตีตัวบินนะ ตีแค่ตัวภาคพื้นดินนะครับ ก็ตามนี้ตัวละครที่แนะนำนะครับ มี สาม ตัวนี้ หรือจริงๆเอาโบอาไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ว่าผมเอาไปแค่นี้แล้วกันเนาะ โอเค ก็ต่อไปนะครับ ให้โหลดโปรแกรมนี้ขึ้นมาสำหรับใครที่เล่นบนคอมนะครับ แล้วก็อยากจะฟาร์มตามนะฮะ ให้พิมพ์ใน Google นะครับไปว่า Mumu Player สิบสอง อันนี้ แล้วก็ลิงก์แรกนะครับ หน้าตาแบบนี้ กดที่ดาวน์โหลดนะครับ กดตามตามนี้เลยนะ ดาวน์โหลดปุ๊บให้กดติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากโหลดเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เข้า Mumu Player มาได้เลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับให้มาที่ Setting นะฮะ อันนี้แล้วแต่นะว่าจะ Setting หรือเปล่านะครับ Performance Configuration นะครับ ปรับเป็น Custom ครับ แล้วก็ปรับแรมนะครับเป็น สี่ มันจะได้ไม่กินเครื่องเกินไป แต่ว่าถ้าคอมใครแรงก็ไม่ต้องปรับนะครับ นี่เลื่อนลงมาด้านล่างอีก ขนาดหน้าจอนะครับ อันนี้ผมแนะนำเป็นอ่า Custom นะครับ เก้าหกศูนย์ ความสูง ห้าสี่ศูนย์ ส่วน ดี พี ไอ หนึ่งหกศูนย์ ประมาณนี้ เลื่อนลงมาอีกนะครับ System Sound เนี่ยจริงๆแนะนำให้ปิดนะ แล้วแต่นะครับว่าใครจะปิดหรือเปล่าแต่ผมปิดเพราะว่าผมไม่อยากได้ยินเสียงเกมนะฮะ โอเค เลื่อนลงมาอีกครับ ezcry Setting ครับ อันนี้ผมปรับเป็น ezcry Directory นะฮะ ก็ประมาณนี้ทุกคนกดตรงนี้นะฮะ Restart มันจะได้รีหน้าต่างเลยนะครับคุณผู้ชม หน้าต่างมันก็จะเล็กลงนะ เพราะว่าเราปรับขนาดของจอไปนะครับ ขออนุญาตขยาย เดี๋ยวมองไม่เห็นตอนสอน ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะฮะ ให้ search แอปไปเลยนะครับว่า Roblox ถ้าใครมี Roblox อยู่แล้วก็ไม่ต้องโหลดเพิ่มนะฮะ เพราะมีอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ระหว่างรอติดตั้งเนี่ยเราก็จะไปโหลดแอป AFK ต่อนะครับ นั่นก็คือ Auto เอ ยู ที ยู Auto Clicker อันแรกเลยนะครับ แบบนี้เลื่อนลงมานิดนึง เห็นอันนี้หรือเปล่าครับ Auto Clicker Automatic Tab นะครับ อันนี้นะฮะ ที่เราจะใช้กันในการ AFK ในการฟาร์มนะฮะ กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งไป รอมันติดตั้งนะครับทุกคน เข้าแอป Auto Clicker ก่อนนะครับ เพื่อตั้งค่า รอมาโหลดนิดนึงนะ มาตรงนี้ปุ๊บนะครับ กดตรงนี้เป็นโอเค เพื่อให้สิทธิ์การเข้าใช้งาน Auto Click นะครับ มาตรงนี้ เปิดเป็น On นะฮะ ตรงนี้เลย Allow นะฮะ โอเค แล้วก็กดกลับไปแบบนี้ มันจะมีปุ่มแบบนี้ให้ใช้นะครับ สิ่งที่เราจะใช้เนี่ย นั่นก็คือ Multi Target Mode นั่นเองนะทุกคน กด Enable ไป มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ อันนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งมันนะครับ ก็เปิดไว้เฉยๆ แล้วก็เข้าสู่ระบบ ไอ ดี Roblox เรานะฮะ ให้เราเข้า map ที่เรียบร้อยนะทุกคน นี่เลยครับ map Anime Last Stand หรือว่าจะเป็น map อะไรก็ได้นะ ที่ทุกคนจะใช้แบบนี้นะครับ ใช้ได้ทุก map ครับ โอเค เมื่อโหลดเข้า map มาแล้วนะครับ กดปิดช่องแชทไปเลยไม่ต้องไปสนนะครับ เราจะไปกันที่ challenge แต่ดูดูก่อนว่าเป็น challenge อะไรนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ Desert Village พี่ก็สอนไม่ได้ โอเค เป็น Desert Village พอดีเลย โอ้ว้าว คุ้มเลยนะเนี่ย ไป เข้าไปเลยนะฮะ โอเค เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วนะฮะ สังเกตไหมเราเกิดตรงนี้ตลอดนะครับ map นี้ ให้กดบวกเลยครับ บวกมันจะเป็นเลขหนึ่ง ลากเลขหนึ่งมาใส่ตัวละครที่เราจะเอาไปวางนะครับ ส่วนผมจะลากมาที่โบแบ็กเลขสองเลยครับ ลากมาจุดที่เราจะวาง แล้วก็เลขสามเพิ่มครับ ลากไปอีกนะฮะ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นนิดนึง ให้มันสูงสูงประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเลขสี่ครับ เลขสี่ปรับนิดนึงนะ เดี๋ยวขอวางก่อน เดี๋ยวมันจะตีนะฮะ โอเค วางไว้ก่อนหนึ่งตัว แบบนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลืมบอกปรับตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นในนี้ don't use ตัวละครเราจะได้ไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวมันขยับ แล้วเป้ามันจะเปลี่ยนนะครับ แล้วเลขสี่เนี่ย ปรับแบบนี้นะครับหนึ่งวิ เลือกเป็น second นะครับ ไปที่เดิม คือเราจะอัปเกรดตัวละคร ให้มันติ๊กหน้าต่างอัปเกรดขึ้นมาก่อน ถ้าหน้าต่างอัปเกรดไม่ขึ้น ให้เลื่อนขึ้นไปอีกนะครับ ปึ๊บ เลื่อนขึ้นไปนิดนึง เผื่อมันไม่ขึ้นนะครับทุกคน โอเค ดูซิ รอบนี้หน้าต่างอัปเกรดขึ้นไหม รอบนี้ขึ้นนะฮะ โอเค ต่อไปครับ เป็นเลขห้านะฮะ เลขห้าก็คือการอัปเกรด ผมจะเลือกเป็นสอง second แบบนี้โอเค มาวางไว้ปลายๆนิดนึงนะ แบบนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยตอนมันสลับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมันจะไป sell แล้วตัวเราก็จะหาย นั่นแหละครับ แย่เลยนะฮะแบบนั้น ตั้งไว้แค่นี้นะครับสำหรับใครที่มีโบแบ็กตั้งแค่นี้พอนะครับทุกคน ไม่ต้องไปตั้งอะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็ปุ่มสุดท้ายเนี่ยเอาไว้ตั้งเอ่อ replay นะฮะ แต่ว่าต้องตั้งให้มันอัพตัวละครได้ด้วยนะ จริงๆมาตั้งปลายๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขายให้ดู แล้วก็ลองตั้งใหม่ อ่ะเดี๋ยวขายดูก่อน แล้วก็เลขสองมาตั้งปลายๆแบบนี้ดูนะฮะได้เหมือนกันเอาเลขสี่ขึ้นมานิดหน่อยก็ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยบางครั้งมันก็จะไม่อัปเกรดให้นะครับมันก็จะแย่แน่นอนครับอันนี้คือตั้งแบบแค่โบแบ็กตัวเดียวแต่ถ้าทุกคนจะตั้งเพิ่มมันมีวิธีอยู่ครับบวกมาเพิ่มครับเลขหกอันนี้มาใส่ที่ตัวภาคพื้นดินครับหรือว่าจะเป็นตัววางด้านบนก็ได้นะครับแล้วแต่แต่ว่าผมจะเลือกเป็นยามิแบบนี้ แล้วก็เลือกสถานที่วาง วางตรงนี้ ปึ๊บ เลขเจ็ดนะครับเลขแปด เลขเก้าเหมือนเดิมอันนี้ผมจะเลือกเป็นสองวินะครับแล้วแต่นะแต่ถ้ามันเร็วเกินมันก็จะบั๊กนะครับโอเคเดี๋ยววางเป็นปุ่มใหม่แล้วกันวางทับซ้อนไปเลยนะครับ อันนู้นสามวิใช่ไหมอันนู้นสองวิอันนี้เราก็จะเลือกเป็นสามวิไม่ก็สี่วินะครับสี่วิก็ได้นะครับเพราะว่าตัวหลักเราจะใช้เป็นตัวนู้นเอ่อ challenge นี้เนี่ยมันมีแค่มอนตัวบินเนาะ ก็ประมาณนี้ ตั้งอัพไปสองปุ่มนะครับ นี่เห็นไหมมันอัปเกรดยามิด้วยนะครับอันนี้คือโอเคแล้วนะครับทุกคนประมาณนี้แหละจริงๆเนี่ยถ้ามีโบแบ็กก็วางแค่โบแบ็กไว้เลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเจนอตก็วางด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับสองตัวสามตัวก็แล้วแต่คนดู setting นะครับแล้วแต่นะ setting แบบไหนนะฮะอันนี้ก็สอนคร่าวๆนะครับแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะไม่วางยามิผมจะใช้แค่โบแบ็กตัวเดียวนะครับก็ setting มาสุดที่เลขห้านะครับเลขหกเป็น replay นะครับ replay อ่ะกดเลขหกมารอเลยตั้งเวลารอเลยนะครับเลขหกผมจะตั้งเป็นอ่าสักสองวิแล้วกันนะครับ second อ่ะตั้งรอเลยนะครับเวลามันเล่นจบเนี่ยมันก็จะได้ replay ให้นะครับมันก็จะได้ AFK ไปเรื่อยๆโอเคอันนี้ก็ครบพอดีแล้วนะครับก็ลากมาเลยครับเลขหกมาที่ retry นะครับประมาณนี้ลากให้ติดตัว R นิดนึงนะประมาณนี้นะฮะแล้วก็กดเล่นต่อเลย มันก็จะเล่นให้เราต่อนะครับเดี๋ยวรอดู แบบชิวๆนะครับอ่าอันนี้มันก็ retry ให้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเห็นไหมมันเกิดจุดเดิมฉะนั้นการ AFK แบบนี้ก็จะได้ผลนะฮะนี่เงินไม่พอในการอัปเกรดนะครับเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่ามันจะเล่นจนจบหรือเปล่าด้วยการใช้โบแบ็กตัวเดียวโอเคครับตอนนี้ wave ที่สิบห้าแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเป็นไง คือแบบผมไม่ได้ขยับเมาส์ตัวเองเลยนะครับเมาส์ผมนี่คืออยู่นิ่งเลยนะก็แบบนี้แหละครับการฟาร์มแต่ว่าต้องรอ challenge ที่เป็นด่านนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าด่านเอ่อ Star Mansion เนี่ยจะทำได้หรือเปล่าแต่น่าจะทำได้แล้วนะครับทุกคนก็สามารถ adapt วิธีนี้เนี่ยไปใช้งานกับด่านนั้นได้นะฮะเออทุกคนขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ผมลืมสอนทุกคนนะฮะ Save Setting Auto Click เมื่อเราไม่ได้ Save Setting ไว้นะครับทุกคนมันก็จะหายแบบนี้เมื่อเข้าแอป Auto Click ใหม่อีกรอบนะครับ หายหมดเลยที่ตั้งค่าเมื่อกี้ฉะนั้นอย่าลืม Save Setting นะฮะไม่งั้นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ต้องตั้งค่าใหม่ถ้าไม่อยากตั้งค่าใหม่ทำตามนี้นะครับเมื่อเราตั้งค่าปุ่มอะไรเสร็จหมดแล้วใช่ไหมอันนี้ตั้งให้ดูนะฮะแบบนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตั้งเสร็จหมดแล้วนะครับให้เรามาตรงนี้ต่อตรงฟันเฟืองแบบนี้นะฮะอันนี้เลยแล้วมากดตรงนี้รูปดินสอนะครับตั้งชื่อให้เรียบร้อยครับทุกคนผมจะตั้งเป็น ezcry แบบนี้แล้วกดโอเค หลังจากนั้นกดตรงนี้กด save นะครับ ปุ่ม save save ไปเลย แค่นี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราออกเข้าใหม่มันก็จะไม่หายแล้ว วิธีการใช้อันเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองปิด แล้วก็เข้ามาเปิด auto click ใหม่ให้ดูนะครับ กด enable ตรงนี้ แล้วก็ กดอันนี้ที่ชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ นี่เห็นไหม กลับมาเป็นเหมือนเดิม คือถ้าเราไม่ได้ save ไว้ ไอ้ที่เรา setting ไว้มันก็จะหาย และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกนั่นก็คือ ถ้าไม่อยากให้ตัวเราเนี่ยเห็น macro แบบนี้ เห็น auto click แบบนี้เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ให้กดตรงนี้ได้นะครับ หาย แล้วก็กด play ตรงนี้มันยังทำงานเหมือนเดิม แค่มันจะไม่ขึ้นแสดงแค่นั้นนะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้ชอบคลิปแบบนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบนะครับฝากกันกดไลค์ด้วย และถ้าชอบมากๆอย่าลืมครับ ฝากกันกด Subscribe ด้วย คลิปนี้แค่นี้แหละนะฮะ ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ เกือบแย่แล้วแต่กลับมาได้